แม่และในที่สุดนะครับสิ่งที่พวกเรารอคอยกันอยู่นะครับมันก็ใกล้จะมาแล้วนะครับโดยที่ตอนนี้ทาง Meme Defense นะครับได้พิมพ์ไว้ตอนประมาณช่วง 4 ทุ่ม 45 นะครับ ซูโกะไม่แน่ใจว่าชื่อเขาอ่านยังไงนะครับก็เอาเป็นว่าเป็นเจ้าของเกมแล้วกันนะครับได้มาพิมพ์ไว้นะว่าใช่แน่นอนนะครับเป็นวันนี้แน่นอนนะ Today the day นะครับก็คือถึงเวลาแล้วก็คือ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมีบอกว่าจะอัป trailer เมื่อวันที่23 นะครับตอนแรกเนี่ยมา 17 17 มา 20 20 มา 22 เลื่อนไป 23 อีกล่าสุดก็เลื่อนมา 24 นะครับจนถึงวันนี้แล้วนั่นเอง24 บ้านเขาจะเป็นวันที่ 25 บ้านเราประมาณนั้นนะครับก็เวลาตี 2นะแม่มาแล้วนะครับ ก็พอถึงที่เขาบอกว่า today แบบ today the day ปุ๊บเราก็ตั้งตารอนะครับแล้วก็ตี 2วันนี้มาเลยนะครับตี 2 6 นาทีนะ เขามาโพสต์ว่ากำลังอัปโหลด trailer แล้วก็ ไซอีกคนหนึ่งเขาก็มาบอกว่ากำลัง drop trailer ในอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็ เขาบอกว่าเป็นชั่วโมงนี้นะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับ ในการที่เขาจะปล่อยคลิปออกมานะโดยที่ช่องเขามีบอกอยู่ก็คือ Meme Defense นะครับ search ในยูทูบก็น่าจะเจอนะตรงนี้ ลองไปดูกันได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเรารอ Discord ประกาศอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ trailer มาเลยแล้วกันนะครับแม่ รอโคตรนานนะแบบนี้หวังว่าจะดีนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเปิดภายในเดือนนี้แน่นอนเดี๋ยวรอดูนะตรงนี้
ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด 20
Thousand years later.
แม่ตอนแรกนึกว่าจะบิดแล้วนะครับเล่นเราหลับไปเลยนะอันนี้เราเพิ่งตื่นนะครับในที่สุดก็ปล่อย trailer มาแล้วนะครับโพสต์ไว้ว่าไม่กี่ชั่วโมงในชั่วโมงนี้นะตอนแรกมันเป็น within this house a hour นะครับตอนนี้ก็กลายเป็น an hour แล้วนะครับก็คือภายในไม่กี่ชั่วโมงโอ้โฮล่อไป3ชั่วโมงหลับเลยนะครับตอนนี้เพิ่งตื่นนะ อื้อฮือเสียงอาจจะแปลกๆนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ จะเป็น trailer ในตัวเกมแล้วนั่นเอง โอ้โฮ น่าจะต้องปิดเสียงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ ก็อันนี้ก็จะเป็น trailer ที่เขา sneak มาเลยนะครับนี่เริ่มต้นมามีโอ้34 unit เลยนะตามนี้เลยนะครับ34 unit 5 ระดับนะครับมี Mystic Secret Evolution ด้วยแล้วก็ มี gameplay 4 อย่างให้เล่นณตอนเกมเปิดนั่นเองนะครับแล้วก็ หน้า UI ประมาณนี้อันนี้ไม่รู้ว่าใครชอบหรือเปล่าแต่ แม่ UI ตำแหน่งคุ้นๆอีกแล้วนะครับ Achievement เอย Daily Reward เอยช่างไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวละครอะไรเขา sneak มาบ้างนะครับ หรือว่าพวกโหมดภายในเกมนะ จริงๆตัวเกมเหมือนจะเปิดให้ test แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่เกมจะทำล็อบบี้ใหม่นะครับ มีหลายๆอย่าง อันนี้ก็ พาชมบรรยากาศในเกมเลยนะครับ มี Merchant ด้วยนะ Leaderboard นะครับ แล้วก็โหมด Play ถ้าดูดีๆล็อบบี้นี่คล้ายๆกับ Anime Reborn มากๆ อันนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะครับ มีโหมด AFK ด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นโค้ด เห็นเขาบอกว่าจะมีแจกโค้ดให้ เพราะว่า Trailer Delay ด้วยนะครับ นี่มี Trade Reroll นะ ตามนั้นเลย โอ้โห นี่ ชิบะ ชิบะเบ่งกล้ามนะ โอ้โห แบทแมน เดี๋ยวๆๆมีแบทแมนด้วยเหรอ นี่แล้วก็ในตู้มี Secret นะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็น Legend หรือเปล่า เห็นไหม มันจะอยู่ช่องแรกเลย สล็อตตัวละครนี่ให้ความรู้สึกเหมือน Anime Defender จริงๆนะครับ แล้วก็นี่จะเป็น Trade Reroll นะ ไม่รู้ว่ามีเสียงอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า เราเปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมีมโกโจ แล้วก็อ๋อมีมก็อด มีมก็อดนี่น่าจะเป็น 0.1 ของแมปนี้นะ ก็คล้ายๆ Unique Monarch อะไรพวกนี้นะครับ เสียงเราอาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าเพิ่งตื่นมึนๆเลยนะครับ โอ้โฮ ล่อเสียรอไปตี 3ปุ๊บหลับเลยนะครับ <chuckles> อันนี้น่าจะเป็นโหมดที่อาจจะยังเล่นไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่าวิวอาจจะยังไม่ถึง อ๋อ อ๋อ ให้โดดเข้าไปนะ เออ เข้าใจทำดีนะครับ นี่ก็เป็น เอฟเฟกต์ skill แล้วก็พวกมอนตัวละครไอ้ unit ฝั่ง เป็นมอนแล้วกัน เรียกมอนแล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนั้นตัวอะไร ก็เรื่องมีมนี่เราไม่ค่อยเซียนเท่าไรนะ ใครรู้ก็รู้บอกทีนะครับ เออ แม่อยากเปิดเพลงเหลือเกิน แต่ว่าลิขสิทธิ์น่าจะแรง อ้าว มี Five Nights at Freddy's ด้วยนะครับ โอ้โฮ ธีมภาพนี่ Reborn อีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้โฮ น่าจะภาพสดมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะให้ test แล้วสำหรับคนที่เป็น Early Access นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะ แล้วก็อันนี้ Clash of Clans แน่นอนนะครับ โอ้โฮ ธีมภาพ แดงเหลืองอย่างงี้ มีป้อมด้วย ใครเซียนก็คอมเมนต์ทีนะครับ ตรงนี้เราไม่รู้ มีมโหรากานะครับ ในตัวละครพวกนี้ก็ระดับตามนี้เลย มโหรากาเป็น Secret น่าจะในตู้นะครับ แล้วก็ Mystic ก็จะตามนั้นเลย เห็นเขาบอกว่า Mythic หลายๆตัว Evo ได้หมดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอดูนะว่ายังไง อันนี้แล้วก็ Leaderboard นะครับ เป็นเวลาเล่นนะ กี่วันกี่วันนะครับ ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่า Leaderboard เนี่ย คนที่เป็น tester เขาจะได้ เล่นด้วยหรือเปล่านะครับ โอ้โฮ ถ้าเล่นด้วยนี่คือยังไงเราก็ไม่มีติดเลยนะ สำหรับคนที่อยากไต่บอร์ดนะครับ มีโหมด Raid ด้วย แปลว่า Raid มาตั้งแต่ patch แรกเลยนะครับ เออ Raid เป็นโกโจนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไหนบอกเขาจะแก้เรื่องลิขสิทธิ์ อ๋อ แก้แค่มโหรากา โกโจไม่ได้แก้นะครับ โอเค แม่ นึกว่าโม้อีกแล้วนะครับ เอฟเฟกต์ก็ตามนี้เลยนะครับ เห็นไหม บอลม่วง Full AV หรือเปล่า น่าจะ Full แหละ อันนี้มโหรากานะ โอ้โฮ หมัดรัว ตอนแรกนึกว่ามันแบบ summon นะครับ มียูจิด้วย ซูคุนะนะ น่าจะซูคุนะหรือเปล่า ตรงนี้ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้นะครับ เพราะว่า ไม่ซีเรื่องมีมจริงๆนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ 4 นาที โอ้โฮ เขาบอก 5 นาที ไม่เป็นไร นี่เลยนะครับ วันเปิดตอนนี้ test อยู่นะครับ 24 October นะ แล้วก็วันเปิดเนี่ย Early Access เนี่ยจะมีให้ช่วง 31 กับวันที่ 7 นะครับ เปิดวันที่ 7 ถึง 14 นะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่า ปล่อยเดือนนี้ไม่ใช่เหรอ เกมเปิดเดือนนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้นะครับ ก็ แปลว่าจะต้องรออีกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์เลยนะครับ โอ้โฮ แม่ อันนี้ก็แอบหักหลังผู้เล่นนิดนึงนะ อันนี้ไม่รู้ว่าใครคิดยังไง แต่ส่วนตัวมองว่า ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะเปิดภายในเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็อ้างว่าเรื่องโดนลิขสิทธิ์ JJK ก็เลยย้ายมาเดือนนี้นะครับ ไม่พอแค่นั้นนะครับ ย้ายมาเดือนนี้ไม่พอยังจะไปเปิดเดือนหน้าอีกนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเฟส test เนี่ยจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับ Early Access ตัวนี้นะ โอ้ให้เล่นก่อนเป็นอาทิตย์เลยเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับรอดูว่าจะยังไงนะ โอ้ถ้าให้เล่นก่อนเป็นอาทิตย์นี่ก็น่ากลัวอยู่สำหรับคนที่อยากตามผู้เล่นแบบ สำหรับคนที่อยาก ให้มันเท่าเทียมกันนะ โอเค ประมาณนี้กันนะครับ ในส่วนของ Meme Defense คลิปนี้เหมือนมาบ่นๆ เพราะว่าเพิ่งตื่นขออภัยด้วยจริงๆนะครับ แต่ว่า แม่เรื่องธีมแมปเขาก็โอเคอยู่ แต่รู้สึกภาพแปลกๆไปนิดนึง อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าเราจะได้ไป test ก่อนหรือเปล่าสำหรับ Content Creator นะครับ แต่ว่าจากที่ดูเนี่ย ยศ EA กับ EA Plus เนี่ยน่าจะได้เล่นวันที่ 31 ไม่ก็วันที่ 7 เลยนะครับ อันนี้ก็ รอดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าเปิดเนี่ย 17-14 เดือนหน้า อ๋อเขาใช้คำว่า 7-14 เดือนหน้าอีกแล้วนะครับ November นะ ทำไมแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ช่างมันไปแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ Meme Defense กับวันเปิดที่เขาแจ้งมา แล้วก็ trailer ทุกคนคิดเห็นยังไง ส่วนตัวมองว่าไม่ได้ว้าวขนาดนั้น เพราะว่าเราอาจจะชินกับ ธีม Tower Defense แล้วนะครับ แล้วก็มีมเราไม่ค่อยอินกันด้วยหรือเปล่านะครับ แต่รู้สึกว่าโมเดลโอเค เอฟเฟกต์โอเคมากนะครับ เดี๋ยวรอดูธีม map ตอนที่เกมเปิดอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ส่วนนี้นะขอรับชมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ